โอเคครับ มาขึ้นเรื่องใหม่นะครับ เรื่องใหม่วันนี้คือ ขยายนิดนึงนะครับ Functions นะครับ Functions of noun เนาะ Functions คืออะไรครับ Functions คำนี้ Functions คำนี้นะครับ Functions ก็คือหน้าที่นะครับ เติม s ก็จะเป็นหน้าที่ต่างๆนะครับ หน้าที่ต่างๆ of ของอะไรครับ ของ nouns หรือคำนามนะครับ หน้าที่ต่างๆของคำนามมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดแปด หน้าที่นะครับ หน้าที่ที่หนึ่ง ก็คือ as subject of verb ครับ subject หรือย่อว่า S นะครับ เป็นประธานของกริยานะครับ หน้าที่ที่สอง as object of verb object ก็ย่อว่า O นะครับ เป็นกรรมเนาะข้อแรกเป็นประธาน ข้อที่สองเป็นกรรมของ verb นะครับ หน้าที่ที่สามเป็น object นะครับ as object of preposition เนาะเป็นกรรมของ preposition หรือคำบุพบท บุพบทนะครับ ไม่ใช่บุพบุตรก็ย่อว่า O อีก หน้าที่ที่สี่ number four function number four as complement complement ก็คือส่วนเติมเต็มเนาะย่อว่า C เราจะไปดูรายละเอียดอีกทีนะครับ ไล่ให้ครบก่อน Function number five as noun adjunct adjunct นะครับ sorry as noun adjunct ต้องย่อตัว A นะครับ ย่อว่า A ไม่ย่อที่ N นะครับ Noun adjunct เป็นยังไง เดี๋ยวเราเราค่อยดูรายละเอียด Function number six as apposition apposition ก็คือคำที่ขยายนามเนาะเดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับ ย่อว่า A and function number seven อันสุดท้าย as direct address as direct address ย่อว่า D นะครับ ทั้งเจ็ดตัวเนี้ยก็เอาตัวย่อแต่ละตัวนะครับ มาเรียงต่อกันเพื่อให้เพื่อให้ท่องจำได้ง่ายนะครับ หรือเขาเรียกว่า acronym นะครับ ฝรั่งก็ชอบทำอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ว่า subject ก็ S object ก็ O ใช่ไหมครับ object of preposition ก็ O อีก complement ก็ C noun adjunct A เอา A มาย่อนะครับ appositive ก็ A อีก direct address ก็ D ก็จะเป็นอ่านว่า zoo card นะครับ หรือ zoo card ก็ได้เนาะ zoo card เนาะเนี่ยเจ็ดหน้าที่ของนาม เอาตัวย่อแต่ละอันมาเรียงต่อกันอ่านว่าซูกะนะครับ S O O C A A D แต่ละอันย่อว่าอะไรก็จำให้ได้นะครับ มาดูหน้าที่อันแรกรายละเอียดนะครับ as subject of verb subject คืออะไรครับ ประธานนะครับ เป็นประธานคำนามที่เป็นประธานของ verb เช่นนะครับ one two three four สี่ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ example number one Fatima likes cake Fatima คือคำนามนะครับ ที่ทำหน้าที่เป็น subject เนาะซึ่งนามคำนั้น Fatima เป็นคำนามชนิดไหนลูก proper noun เนาะจำได้เนาะ proper noun นะครับทำหน้าที่เป็น subject ของประธานคำว่าของ verb คำว่า likes นะครับ อันนี้ประธาน อันนี้กริยานะครับ verb นั่นเอง ทีนี้เป็นประธานของ verb อันที่สองก็ that dog เห็นไหมครับ That dog is mine สุนัขตัวนั้นเป็นของฉันนะคำว่า that dog ก็เป็นคำนามชนิดไหนครับคำนามชนิด common นะครับ และทำหน้าที่เป็น subject เป็นประธานด้วยเห็นไหมครับ A gang of elves A gang of elves is on the street. A gang of elves ก็เป็นคำนามชนิดอะไรลูก collective นะครับจำได้เนาะ Elf แปลว่าอะไร เด็กดื้อเด็กซนนะครับ เด็กเวรอะไรประมาณนั้นนะครับ อยู่บนถนนนะครับ ที่รวมกันเป็นแก๊งๆรวมกันนะครับ เป็น collective นะก็ก็เป็นคำนามที่ทำหน้าที่เป็น subject เช่นเดียวกัน Example number four. Love is one big illusion. Love is one big illusion นะเป็นมาจากท่อนหนึ่งของเพลงนะครับ That's why to go That's why you go away นะครับของ Michael หรือเปล่า Michael Learns to Rock นะครับเธออาจจะเกิดไม่ทัน วงนี้ดังสมัยครูเป็นบ่าวนะครับ Love ก็เป็นคำนาม เป็นคำนามชนิดไหนลูก Ab Ab อะไรครับคำนามชนิด abstract noun นะคำนามคำนี้คำว่า love ก็ทำหน้าที่เป็น subject นี่คือตัวอย่างนะครับ ที่คำนามทำหน้าที่เป็น subject ครูเอามาให้ดูทั้งตัวอย่างทั้งที่เป็น สี่ ชนิดนะครับคำนาม สี่ ชนิดก็จะมี proper noun common noun collective noun และ abstract noun เลยใช่ไหมครับ นี่คือตัวอย่างให้ดูว่าเราเรียนมาแล้วเราต้องนำไปใช้ให้ได้นะครับคำนามทำหน้าที่เป็น subject of verb เป็นประธานของ verb นะครับ เป็นประธานของกริยา มาดูหน้าที่ที่สอง Noun as object of verb นะครับ object ก็คือกรรมนะครับ กรรมนะ นี่ลักษณะของกรรมมันจะมีมันจะมีอีกคำหนึ่งก็คือ complement ที่จะเป็นเรื่องต่อไปนี่นะครับ complement กับกรรมต่างกันนะ ถ้าคำนามคำนั้นทำหน้าที่เป็นกรรมคำนามคำนั้น มักจะตามหลังด้วย verb ตามหลัง verb นะครับ ซึ่งเป็น verb แท้หรือ finite verb ที่เราจะที่เราจะเรียนต่อไปนี่นะครับ ที่เราจะเรียนต่อไป หลังจากเรื่องนี้เนาะเช่นเห็นไหมครับ Fatima likes คำนี้เป็น verb และก็ cake เป็นคำนามนะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นกรรม และเป็นคำนามชนิด common นะ common noun เนาะ cake เป็น common noun I have a dog เห็นไหมครับ อยู่หลัง verb แท้คำว่า have ฉันมีสุนัขหนึ่งตัวเนี่ย a dog ก็เป็นคำนามที่ทำหน้าที่เป็น object นะครับทำหน้าที่เป็น object และเป็น common noun นะครับ ทันไหมครับ ทันเนาะ My mother bought a basket of fruit. A basket of fruit เป็น collective noun นะครับ Collective noun และเป็นกรรมทำหน้าที่เป็น object ของ verb คำว่า bought คำนี้นะครับเป็นกรรมของ verb คำว่า bought นะครับ Someone needs happiness. Happiness เป็นนามชนิดไหนครับ Abstract noun นะจ๊ะ เป็นหน้าทำหน้าที่เป็น object ด้วย เป็น object เพราะว่ามันอยู่หลัง verb คำว่า needs ซึ่งเป็น verb แท้นะครับ ทางคนต้องการความสุขนะครับ ไม่ค่อยมีความสุขก็เลยต้องการความสุขอย่างนี้ หน้าที่ที่สามนะครับ subject เป็น object of preposition เนี่ยเป็นกรรมเหมือนกัน เมื่อกี้เป็นกรรมของ verb ใช่ไหมครับ มันจะอยู่หลัง verb เพราะฉะนั้น object of preposition มันก็จะเป็นกรรมที่อยู่หลังคำบุพบท เธอนึกถึงรู้จัก preposition ไหมครับ รู้จัก preposition ไหมหรือคำบุพบทเนี่ย ถ้าคิดไม่ออกเธอก็นึกถึง in on under นี่แหละตัวอย่างของ preposition ที่ง่ายที่สุด in on under นะครับเห็นไหมครับ object of preposition คำนามมันก็จะอยู่หลังพวกนี้คำพวกนี้แหละนะครับ preposition บุพบท in on under เช่นไหมครับ เช่นนะครับ ตัวอย่าง Fatima took the cake from เห็นไหมครับ from Ali คำว่า Ali ก็เป็นคำนาม ซึ่งเป็นชนิด proper ทำหน้าที่เป็น object ของ preposition ใช่ไหมครับครูย่อนะ preposition ของคำว่า from object ของ preposition ก็คือคำว่า from นะครับ ก็จะอยู่หลัง from A dog is on the table. The table ก็จะเป็นคำนามชนิด common ใช่ไหมครับ common noun ทำหน้าที่เป็น object ของ preposition คำว่า on นะครับ The hospital locates in the first street. The first street ก็จะเป็นคำนามที่เป็น proper noun นะครับ ชื่อเฉพาะทำหน้าที่เป็นกรรมของ preposition คำว่า at ซึ่งอยู่หลังคำว่า at นะครับ The lion is sleeping under the forest, a forest of trees. Forest of tree เป็น collective noun ใช่ไหมครับคำนามชนิด collective นะครับทำหน้าที่เป็นกรรมของคำว่า under ซึ่งเป็น preposition as object of preposition โอเคไหมครับคำนี้ Noun as complement complement แปลว่าส่วนเติมเต็มนะครับ ส่วนเติมเต็มให้สมบูรณ์นะครับ ส่วนเติมเต็มให้สมบูรณ์ จะไม่เหมือนกันนะ นักเรียนสังเกตว่า complement เนี่ยส่วนใหญ่มักจะตามด้วย verb ไม่แท้นะครับ verb ไม่แท้ ซึ่งเราจะเรียนในเรื่อง verb verb แท้ verb ไม่แท้ต่างกันยังไง verb ไม่แท้มีหนึ่งในนั้นก็คือ verb to be verb ไม่แท้หนึ่งในนั้นก็คือ verb to be รวมทั้งพวก modal ทั้งหลายนะ modal มีคำว่าอะไรบ้างจำได้ไหม ไม่ท่องครบไหมอ่าถ้าไม่ครบก็ถึงถึงเป็นสาเหตุเหตุผลว่าครูต้องมาปรับพื้นฐานต้องมาทบทวนเรา เพื่อที่เราจะมีรากฐานที่มั่นคงแล้วก็เดินต่อไปอย่างสง่างามนะครับอ่าเห็นไหมครับฟาติมา is the manager manager เป็นไม่ใช่กรรม ประโยคนี้ไม่ใช่กรรม แต่เป็น complement ซึ่งมันจะทำหน้าที่ขยายอะไรลูก เติมเต็มให้ประธานสมบูรณ์ บ่งบอกว่าฟาติมาเป็นใครฟาติมาเป็นผู้จัดการ อย่างนี้นะครับ The teacher is Adam. Adam เป็น complement ครับทำหน้าที่ขยายหรือเติมเต็มให้คำว่า teacher สมบูรณ์ครับ One big illusion is love มาอีกแล้ว หนึ่งในภาพลวงตาที่ยิ่งใหญ่ก็คือ love love คำนี้ไม่ใช่กรรมนะแต่เป็น complement What he gave her is a bouquet of roses. สิ่งที่เขาให้กับหล่อนก็คืออะไรลูก ช่อดอกกุหลาบหนึ่งช่อครับนี่เป็น collective เนาะทำหน้าที่เป็น complement แยกออกไหมครับ object กับ complement ต่างกันอย่างนี้โอเคเนาะ หน้าที่ของนามต่อไป as noun adjunct noun adjunct เป็นยังไง noun adjunct ก็คือส่วนส่วนเพิ่มเข้ามา มีหรือไม่มีก็ได้นะครับคำว่า noun adjunct ก็คือเพิ่มเข้ามาเฉยๆให้มันดูดีขึ้นนะครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้ เช่น เช่นจริงๆแล้วประโยคนี้ Ali waited at the bus stop จริงๆ noun adjunct มันคำว่าคำว่า adjunct เนี่ยมันจะรวมตั้งแต่ at the bus stop แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเน้นตรงที่แค่คำว่า noun ก็คือคำว่า bus stop จริงๆคำว่า adjunct ก็คือส่วนเพิ่มเข้ามา จริงๆมีหรือไม่มีก็ได้เห็นไหมครับ Ali waited ประโยคตรงเนี้ย ถึงแค่ตรงเนี้ยก็เป็นประโยคแล้วประมาณนี้นะครับแต่ว่าเพื่อให้มันดูดีขึ้นก็ให้มันสมบูรณ์ขึ้นก็เอาเข้ามา at the bus stop เข้ามา They waited outside for ages. Noun adjunct คือว่า ages แปลว่าหลาย หลายอายุหลายปีนะครับหลายอายุหลายชั่วอายุก็ได้นะครับ ages นี่แปลว่าอายุเนาะหลายปีก็ได้ I kept a copy of the letter in my desk. Noun adjunct คำว่า adjunct มันตั้งแต่ in my desk นะครับ ซึ่งตัดตรงเนี้ยไม่มีก็ได้ใช่ไหมครับ ประโยคนี้ชัดเจนที่สุด I kept a copy of the letter แค่นี้จบประโยคเข้าใจแล้วใช่ไหมเข้าใจเลยแต่ว่าเอาเข้ามาเพิ่มเข้ามาเพื่อให้มันดูดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นอะไรประมาณนี้ครับคำว่า desk จึงเป็น noun adjunct ประมาณนี้ข้อต่อไป as appositive appositive คืออะไร เรื่องนี้เราจะเรียนละเอียดในเทอมหน้านะครับ มันจะอยู่ในเรื่องของ complex sentence complex sentence หรือจะเรียนเทอมนี้เลย <laughs> complex sentence คือประโยคความ ประโยคความอะไรครับ ประโยคความซ้อนนะครับ นี่คือลักษณะของประโยคความซ้อนตัวอย่างของลักษณะประโยคความซ้อนใช่ไหมครับมันจะซ้อนๆกันอยู่ มันจะประกอบด้วยประโยคความซ้อนมันจะประกอบด้วย clause สอง clause two clauses clause หนึ่งเขาเรียกว่า main clause clause ที่สองเขาเรียกว่า subordinate clause พูดยอดว่า sub sub clause subordinate clause main clause ก็คืออ่านแล้วเข้าใจ subordinate clause อ่านแล้วไม่เข้าใจ เช่น ประโยคนี้ subordinate clause ก็คือตรงนี้นะครับนะครับ จริงๆ เต็มๆมันจะเป็น who นะครับ who is เนาะนี่ก็ who is อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้แต่เขาย่อมา Appositive คือคำนามที่ที่ขยายคำนามอีกคำหนึ่งที่อยู่ข้างหน้ามันนั่นคือเขาเรียกว่า appositive ครับอย่างเช่นคำว่า secretary จะเป็น appositive ของคำว่าสิทธาสิทธาคือใครล่ะ secretary of the manager เป็นเลขาผู้จัดการเตรียมรายงานการประชุมอะไรประมาณนี้ พงศิษฐ์ the singer เป็นใครพงศิษฐ์ก็คือนักร้องเนี่ยคำว่า singer เป็นอธิบายคำว่าพงศิษฐ์ The singer of Kampi Band is popular เห็นไหมครับ เป็นไอดอลของครูเลยนะครับพงศิษฐ์คัมภีร์ ดังช่วงครูกำลังเรียนมสามมสี่เท่าๆพวกเราเนี่ยนะ คิดดูว่า ตอนนี้ครูอายุสี่สิบสี่ปีมสามอายุกี่ปี สิบ สิบห้าสิบหกปีผ่านมาแล้วกี่ปีครับ ตอนนั้นพงศิษฐ์คัมภีร์กำลังดังนะครับ ชุดแรกตอนนี้ก็ดังเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้สามสิบปีแล้วมั้งใช่ไหม อ่า direct address อันสุดท้ายหรือเปล่าอันสุดท้ายใช่ วันนี้เราจะเรียนเสร็จเพราะว่าเรามีสอบเนาะ เรามีสอบทันอยู่หรอกลูก direct address ก็คือการบอกตำแหน่งสถานที่ที่ชัดเจนเช่น city sit here อย่างนี้นะครับปิยธิดา come here my go to bed now อย่างนี้นะครับก็คือเรียกชื่อ เรียกชื่อเพื่อที่จะสั่งว่ามันเป็นลักษณะนี้เขาเรียกว่า direct address เรียกชื่อก่อน หรือก็เรียกคำนามคำนั้นคำนามชนิดนั้นแล้วก็สั่ง ครับไม่ go to bed now ไม่ไปนอนซะ ยักขยันหลาย ตีหนึ่งตีสองพระท่านนอนอยู่ประมาณนี้นะครับได้ยิน ได้ยินนะจมอยู่นะครับ จมถึงได้ยินถึงบ้านครูเลยนะ ประมาณ อ่ะมาแบบฝึกหัด เติมอะไรดี อะไรก็ได้ เนาะ Is the name of the city โอ้ยเยอะแยะมากมาย เติมอะไรดีครับ ร้อยเอ็ดอ่า One of my best friend is ใครดีครับ ตัว ตัว บิ๊กตู่นี่เหรอ <laughs> blah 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 I keep my keys on เก็บลูกกุญแจที่ไหนดี On the table ก็ได้นะครับ the wall ก็ได้นะครับผนังใช่ไหมครับอ่าเยอะแยะมากมาย When we don't have any facilities คืออะไรลูกความ สิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ facility we live in อะไร
เชื่อไหม
ตอนที่เราไม่มีความอำนวยความสะดวกใดๆเนี่ย เราอาศัยอยู่ที่ไหนครับ เหรอ Temple <laughs> In a temple เนาะอะไรอีก A cave ดีไหม สมัยยุคดึกดำบรรพ์นะลูกเราอาศัยอยู่ที่ถ้ำนะเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรไฟฟ้าก็มีก็อยู่ถ้ำณเดชน์ who is handsome เติมอะไรดีครับ อันนี้เป็น apposition เนาะ เติมอะไร The The ณเดชน์ผู้หญิงผู้ชาย The man อ่าณเดชน์ The man who is handsome is a super ณเดชน์คนผู้ชายคนที่ คำว่า the man ก็เป็น apposition นะครับ ขยายคำว่าณเดชน์ที่อยู่ข้างล่าง นะครับณเดชน์ผู้ชายที่หล่อเป็น ซูเปอร์สตาร์ดาราดัง ประมาณนี้ โอเคไหมครับ get ไหม get เนาะ จบนี่คือหน้าที่ของ noun นะครับ หน้าที่ของ noun ชั่วโมงหน้าก็จะขึ้น pronoun นะครับ pronoun ก็